สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านกฎหมายกีฬากับอาจารย์ต๋องวันนี้จะพูดเรื่องอื่นไปไม่ได้เลยนะครับ ต้องมาพูดกันถึงข่าวคราวเมื่อวานนี่ข่าวใหญ่เลยนะครับ Manchester City ครับ รอดจากการโดนแบนนะครับศาลกีฬาโลกเนี่ยมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วว่าแมนซิตี้เนี่ยจะไม่ถูกแบนเป็นระยะเวลา 2 ฤดูกาลนะครับแต่ว่า โดนปรับไปเป็นเงิน 10 ล้านปอนด์นะครับแต่สำหรับ Manchester City เนี่ย10 ล้านปอนด์เนี่ยมันแค่จิ๊บจิ๊บมากๆเลยนะครับคราวนี้เราจะมาดูกันครับว่า Manchester City เนี่ยเหตุผลทางกฎหมายเนี่ย คือหลายๆคนเนี่ยคิดว่ายังไงก็ไม่รอดแน่นะครับปรากฏว่ารอดนะครับเราจะไปดูว่าเหตุผลหลักๆที่ศาลกีฬาโลกเนี่ยเขาได้ให้เหตุผลไว้เนี่ย มันคืออะไรนะครับหลักๆเนี่ยมีอยู่2ประการนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคำพิพากษาฉบับเต็มเนี่ยยังไม่ถูกเผยแพร่ออกมานะครับตอนนี้เป็นแค่คำพิพากษาฉบับ ออกสื่อเท่านั้นนะครับมีแค่2หน้านะครับแต่ก็พอจะได้หลักกฎหมายออกมาอยู่นะครับคือสาเหตุที่รอดเนี่ย ก็เพราะว่าศาลกีฬาโลกเนี่ยเขามองว่า หลักฐานส่วนใหญ่ของ Manchester City นะครับ ไม่สามารถรับฟังได้นะครับ หรือว่า มันขาดอายุความไปแล้วนะครับอันนี้ต้องแยกเป็น2ประเด็นนะครับ1เนี่ยนะครับ หลักฐานที่บอกว่าไม่สามารถรับฟังได้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่า หลักฐานหลักๆของ Manchester City ที่ได้มาเนี่ยครับมันได้มาจากข้อมูลที่ถูกแฮ็กอีเมลนะครับ แต่อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วครับไม่ใช่ว่าแฮ็กอีเมลเนี่ย ศาลกีฬาโลกซึ่งใช้กฎหมายสวิสมาตัดสินด้วยเนี่ยเขาจะไม่รับฟังเลยนะครับเขา ก็มีสิทธิ์รับฟังได้ถ้าเกิดการแสวงหาความจริงจากพยานหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบนั้นน่ะ มันมีคุณค่ามากพอนะครับ แต่คราวนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาบอกว่า มันไม่สามารถรับฟังได้เนี่ย เหตุผลที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้มันน่าสนใจนะครับเพราะว่าไอ้ข้อมูลจากการแฮ็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าคำวินิจฉัยออกมาเมื่อไหร่นะครับอันนี้น่าจะเป็นแนวทางได้นะครับศาลกีฬาโลกนี่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาไม่ใช่ common law ที่จะต้องยึดถือตามคำพิพากษานะครับแต่ว่า คือพอมันมีคำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ยคดีหลังๆเนี่ยมันก็จะเดิน ตามแนวทางเดียวกันนะครับส่วนประเด็นที่2ครับที่บอกว่า พยานหลักฐานเนี่ยมันรับฟังไม่ได้เพราะว่ามันขาดอายุความไปแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับคือ คดีเนี้ยหลักฐานส่วนใหญ่เนี่ยมันได้มาในปี 2012 ถึง 2016 นะครับมันเกิดขึ้นในปี 2012 ถึง 2016 นะครับ แต่ว่ากฎของยูฟ่าในเรื่องการเงินเนี่ยครับเขามีบอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่าจะ นำสืบพยานหลักฐานใดเนี่ยมันต้องภายในระยะเวลา5ปีนะครับ แต่คราวนี้ พยานหลักฐานส่วนใหญ่เนี่ยมันเลยระยะเวลา ที่ฟีฟ่าจะมาที่ยูฟ่าจะมาพิจารณาแล้วนะครับ อันนี้เป็นคีย์หลักที่ทำให้ Manchester City เนี่ยหลุดเลยนะครับ ก็รอดพ้นจากการโดนแบนไปนะครับแต่ว่ายังต้องถูกปรับ10ล้านปอนด์อยู่ดีไอ้10ล้านปอนด์เนี่ยถูกปรับเพราะว่า Manchester City เนี่ยไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนของยูฟ่านะครับแหมคราวนี้ผลกระทบนี่ไปสู่หลายทีมเลยนะครับแมนยูเอย เลสเตอร์นะครับเชลซีเนี่ยตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะได้กอดคอกันไปแชมเปี้ยนลีกแบบชิลๆแล้วตอนนี้เนี่ยต้องมาแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนลีกกันนะครับ3 4 5 ทีม 3 4 ทีมเนี้ยแต้มนี่เบียดกันเลยนะครับ สำหรับ Manchester City นี่ก็โอ้โหถือว่าเป็น ข่าวดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ารอดเนี่ยมันไม่ได้แค่ คือมันไม่ได้ผลเนี่ยมันมหาศาลนะครับเพราะว่าในปีหนึ่งแชมเปี้ยนลีกเนี่ย การที่ทีมจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยรายได้เนี่ยมันเป็นร้อยร้อยล้านปอนด์เลยนะครับต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับมันจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับคราวนี้พอรอดไปก็สบายแล้วครับคราวนี้เรามาพูดกันสั้นๆในถึงว่าประเด็นว่ายูฟ่าเนี่ย ยังจะสู้คดีต่อไปได้ไหมนะครับคือจริงๆแล้วเมื่อคำวินิจฉัยของศาลกีฬาโลกออกมาเนี่ยซึ่งเป็นระบบอนุญาโตตุลาการเนี่ยยูฟ่าก็ยังสามารถนำคดีนี้ไปที่ศาลสวิสได้ต่อนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ย ศาลสวิสมันก็จะต้องเป็น นำคดีไปเพื่อเพิกถอนคำวินิจฉัยของอนุญาโตนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่ออนุญาโตเขาตัดสินเนี่ยคือศาลกีฬาโลกเนี่ยศาลของประเทศสวิสเนี่ยเขาก็จะไม่ไปแตะในเนื้อหาของคำพิพากษานะครับเพราะฉะนั้น แนวทางการสู้คดีต่อของยูฟ่าเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะครับ ก็ จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับลาไปแล้วสวัสดีครับ